สาว Sirada Saengaw นะคะ รหัสนักศึกษา 66200258 ค่ะ รหัสนักศึกษา วิศวะ ศึกษาอยู่สาขาวิศวกรรมเครื่องกลพลังงานนะคะ คราวนี้นะคะก็จะมาทำคำสั่งนี้นะคะ เริ่มแรกเราก็มาเปิด SolidWorks นะคะ อันดับแรกเราจะมาใช้เป็น Circle นะคะ Front Plane เราเริ่มวาดตั้งแต่จุด Origin นะคะ เราจะวาดไปที่ 2 เส้นนะคะ เราจะใช้ Smart Dimension บอกขนาด อันนี้จะอยู่ที่ 100 อันนี้จะอยู่ที่ 20 หลังจากนั้นเราจะมาใช้คำสั่ง Line กันนะคะ เราจะจุดอย่าให้โดนจุดตรงนี้นะคะ เส้นตรง เอาใหม่ ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใช้กด Ctrl ค้าง 2 เส้นนี้นะคะ กด vertical นะคะ แล้วเราก็ใช้ Smart Dimension นะคะ บอกขนาด จุดนี้เป็น 10 มิลนะคะ จากนั้นนะคะเราจะมา กด Ctrl ค้าง 2 จุดนี้นะคะ แล้วก็ horizontal ค่ะ แล้วเราก็จะใช้เป็น T arc point นะคะ จะเริ่มตั้งแต่จุด แล้วเราจะมาใช้คำสั่ง line นะคะ เป็นเส้นประนะคะ ลากจากจุดนี้มาจุดนี้นะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะใช้เส้นประอันนี้ลืม มาจุดนี้ ต่อมานะคะ เราจะมาบอกขนาด ตรงนี้ ตรงนี้ อยู่ที่ 10 นะคะ ต่อไปเราจะกด Ctrl ค้างเส้นนี้ horizontal ไม่ใช่ แป๊บ กด Ctrl ค้างสองเส้นนี้นะคะ แล้วก็ด้านล่างก็เหมือนกัน กด Ctrl ค้างสองเส้น กด Equal แล้วก็ใช้ไดสมาร์ท อันนี้จะอยู่ที่ 50 ก็จะได้เป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมา กด Ctrl ค้างไว้ กด vertical นะคะ แล้วเราก็จะใช้ Spline Line นะคะ แล้วเราก็ใช้เส้นประ จุดนี้กับจุดนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะกด Ctrl ค้าง vertical ต่อไป เส้นนี้กับเส้นนี้ horizontal จุดนี้กับจุดนี้ enter แล้วก็ใช้ Smart Dimension บอกขนาด อันนี้จะอยู่ที่ 10 แล้วก็กด ESC ออก แล้วก็กด Ctrl ค้างไว้ แล้วก็ให้ตรงกันนะคะ จากนั้น Smart Dimension บอกขนาด <coughs> จะอยู่ที่ 10 ตรงนี้และตรงนี้นะจะอยู่ที่ 10 ตรงนี้กับตรงนี้จะอยู่ที่ 2 ต่อมานะคะ เราจะสังเกตว่ามันยังไม่เท่ากัน เราก็จะกด Ctrl ค้างไว้ระหว่าง เดี๋ยวนะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะเดี๋ยว ตรงนี้เราลืมบอก Smart Dimension ใหม่อีกรอบหนึ่ง อ๋อ อันนี้มันเท่ากันแล้ว ค่ะ เราจะใช้เป็น trim นะคะ ในการตัด เส้นนี้ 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 ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะออกจากสเก็ต เราก็ extrude ขึ้นมา เราจะใช้เป็น 10 มิล จากนั้นใช้ plane กดตรงนี้ กดติ๊กถูก พอเราได้แบบนี้แล้ว จากนั้นเราจะมาใช้อันนี้นะ ไม่ใช่สิ กดตรงนี้แล้วก็ติ๊กถูกนะคะ จากนั้นกด Right Plane กด Sketch ตั้งแบบนี้นะ สร้างวงกลม ใช้ Smart Dimension บอกขนาด ระหว่างจุดนี้ กับจุดนี้ ในการบอกขนาด 35 และขนาด 15 จากนั้นใช้เส้นลายตัดมาแบบนี้ จากนั้นใช้ trim นะ ตัด แล้วก็ติ๊กถูก จากนั้นใช้ Wolf Cut นะคะ ขออภัยนะคะ เดี๋ยวเราจะกดออกจากสเก็ตก่อนนะ แล้วเราก็ใช้เป็น cut นี้เราจะใช้เป็น แป๊บนะคะ พอเราใช้คัตเสร็จแล้วเราก็จะก็จะได้เป็นประมาณนี้ <coughs> มันจะได้เป็นแบบนี้ แต่เราจะแก้เป็น up to vector นะ ตรงนี้เราจะกดเส้นนี้ มันก็จะกินหน้าตัดประมาณนี้ แต่ถ้าเราจะใช้เป็น up to มันจะตัดตามที่เราแตะ ไม่ให้สิ ตรงนี้ก็ได้ อันนี้เราก็สามารถตัดตามที่เราแตะได้ มันก็จะได้เป็นประมาณนี้ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกตัวเลือกยังไงนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ